เราไปพักผ่อนได้แล้วป่ะ เดี๋ยวย่า ดูแลตัวเองได้ไปเถอะ
ชลลี่ยังนอนไม่ได้เลยค่ะคุณย่าชลลี่ต้องไปงานนะคะ
อ้าวถ้างั้นก็ไปสิไปไปแต่งเนื้อแต่งตัวซะ พื้นฐานหน้ายิ่งไม่ค่อยดีคงจะแต่งนานเดี๋ยวดึก
ชลลี่ว่าชลลี่คงไม่ได้ไปแล้วคุณย่าคือชลลี่ไม่มีเครื่องเพชรที่เข้ากับชุดอะชลลี่อาจจะโทรไป cancel เจ้าของงานเพราะว่าถึงไปอะก็คงอายเขาเปล่าๆแล้วคุณย่า โอ้โหชลลี่ลูกแม่ น่าสงสารจริงๆลูกไม่เป็นไรนะลูกทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจากคุณย่าล่ะคุณย่าท่านน่ะมีเครื่องเพชรมากมายนะลูกนะ จะดีเหรอคุณแม่
แก๊งตบทองชัดๆเอาสิเดี๋ยวย่าให้ยืม จะเอาเส้นไหนก็เลือกเอา
ชลลี่ไปหยิบแคตตาล็อกเครื่องเพชรคุณย่ามาดูสิลูกนี่มีเก็บหัวเตียงตรงเนี้ยแม่ว่าเล่มสีทอง volume 3จับสุดค่ะคุณแม่
โอ้แหม ราวกับว่าเคยย่องแอบมาเปิดดูบ่อยๆอย่างนั้นละเนาะแม่สมหญิง
ชุดนี้สวยมากเลยคุณย่างั้นชลลี่ขอยืมชุดนี้แล้วกันนะคะคุณย่า
ชุดไพลิน ได้ เอากุญแจไขเอา
ชุดไพลิน ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาชุดไพลินเปลี่ยนเป็นชุดเดิมโอ้ยคุณแม่ชลลี่ชอบชุดนี้ค่ะชลลี่จะเอาชุดไพลินไม่ได้ชลลี่ไพลินชุดนี้มันไม่เข้ากับเสื้อผ้าของลูกคุณแม่คะมันเข้ามากเลยค่ะก็บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ทีนี่บอกว่าไม่ได้ คุณแม่ นี่คุณแม่โมโหเลยค่ะนั้นนะคะ คือ ไพลินชุดเนี้ย มันเป็นของคนตาย คนตาย เอาใครเหรอคะ
นาตยา เป็นภรรยาเก่าของพ่อแก ตายท้องกบเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว
หรือนี่ จะเป็นแม่ของเรา ใช่แล้วใช่แน่ๆ
แต่ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะชลลี่หนูก็เอาไปใช้ได้ล่ะนาตยาเขาคงจะไม่โผล่ มาทวงคืนหรอกนะ
ค่ะ
ย่าว่าไม่นะ
ว้ายชุดเพชรชลลี่ว่าชุดนี้สวยกว่าชุดนี้ดีกว่าค่ะคุณย่า
ไหน
ค่ะ
ได้ ชุดนี้ โอ้ชุดนี้อยู่ตรงนี้พอดีนะ โอ้ตายแล้วโอ้
ชลลี่เก็บเองค่ะคุณย่า เป็นอะไรไปลูก คือ อยู่ดีชลลี่ก็รู้สึกดีใจขึ้นมาคุณแม่ที่ได้ใส่เพชรโอ๊ยได้ใส่เพชรแล้วล่ะโอ้ยดีใจมากคุณ เดี๋ยวชลลี่ขอก้มลงไปเก็บกล่องเพชรก่อนนะคะคุณย่า งั้นเดี๋ยวชลลี่ขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคุณย่าเดี๋ยวไม่ทัน
เอาเดี๋ยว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  ยังไม่ได้บอกย่าเลยว่าจะไปงานราตรีอะไรที่ไหน
อ๋อคุณย่าค่ะก็งานกลางคืนปกติค่ะคุณย่าไม่มีอะไรมาก
แต่ว่า
อ๋อใช่ค่ะคุณย่า ฮัลโหล
เฮ้ยแก อยู่ไหนแล้วเนี่ย
รอแป๊บสิกำลังออกแล้ว นี่เพิ่งหลอกเอาเครื่องเพชรจากคุณย่าได้ชุดใหญ่แหละเดี๋ยวเราไปใส่ได้กันดีป่ะ
รีบมาเร็วๆเลยนะ
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปละไปเลยนะ คุณย่าคะชลลี่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวดึกๆเนี่ยจอดรถ RCA มันจะหายากมากเลยคุณย่า ไปแล้วค่ะ
RCA แล้วเครื่องเพชรย่าจะหา